อาทิโอนเหตสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิตัตถายตังอหังคันหามิเทวเตปริวาเชราชทันเด เสหิปาวะเกพยาเคนาเควิเสโพเตอากาลมรเนนวาสาภัสมา โมโตทเปตวากาลมาริตังตัดเสวังอนุภาเวนะโหตุเทโว สทาโสทสีลังสมาทายธรรมังสุจริตังจเรตัดเสวังอนุภา ตุเทโวสุขีสทาเลขิตังจินติตังปูชังธารณังวาจนังครุงธรรมัสเทสนัง ตัสสะอายุปวัฏติติยถาปิเสลาวิปุลานพังอาหาจปาพตาสมันตาอนุปริยยุง เทนตาจตุทิสังเอวังชราจะมาจุจะอธิวาตันติปานิโนพรหมเนขาติเยเวสเสโสเท ดาลโปกุเสนกินจิปริวาเชติสาพเมวาภิมาทตินาตา เทนังโพเมนรธานังนาปฏิยานาจาปิมันตโยเทนะสัง ทะเนนวาตัสสมาหิปันติโตโปโสสัมปัสสังอัตถังอัตตโนพุทเทธัม จะสังเคจะเทโรสัทธังนิเวสเยโยธรรมจารี นวาจายาอุทเจตสังอิเทวนังปะสังสันติเปจสังปโมทติติยัสสสัทธายถาคเตอจลาสุปฏิทิตาสีลัญจยัสสกัล นางอริยการตังปะสังสิตังสังเคปะสะโทยัสสะทิอุชุโพตัญญ ตนังอัทเลโทติตังอาหุอโมคันตัสสะชีวิตัง สมาสัทธันจะสีลัญจะปะสาทังธรรมทัสสนังอนุยน ทาเวสรังพุทธานังศาสนานติ ยังเวสุญญตนิพพานญาณัสสญาณังปุเพปวัตตเตตัน วิสเยโพตายายังธรรมนิยามตังอเนจตาทุกขตาจะสัม สัญจอนัตตตาตัสสะปะกาสกังสุตตังยังสัมโพเทนะภาสิตัง โทนังญาณจาเรนยถาพุทเทนะเทสิตังโยนิโส
ปฏิปัตตย
ทังตังสุตันตังพนามาเส เอวเมสุตังเอกังสมยัง
ภะคะวา
สาวัตถิยังวิหรติเชตวันเนอนาถปิณฑิกาสอาราเมตตระโค ภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโตปัส
ยาโส
สุงภควาเอตทโวจาอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทัง
ตถาคตา
นางทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสัง
อารา
อเนจาติตังตถาคโตอภิสัมโพชติอภิสเมติอภิสัม
พุทธิ
ตวังอภิสเมตวังอาเจคติเทเสติปัญญเปติปัต
เมติ
วิวรติวิภาชติโอตาเนกโรติสัพเพสัง รังอเนจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวา
ตถาคตา
ทิตาวาสาธาตุธรรมาทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสัง ราทุคาติตังตถาคโตอภิสัมโพชติอภิสเมติอภิสัม
พุทธิ
ตวังอภิสเมตวังอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัต
เม
ติวิวรติวิภาชติโอตาเนกโรติสัพเพสัง ราทุคาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวา
ตถา
คตานังทิตาวาสาธาตุธรรมาทิตตาธรรมนิยา
ตา
สัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัม
โพชติ
อภิสเมติอภิสัมโพชิตวังอภิสเมตวังอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัต
เมติ
วิภาชติโอตาเนกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติธัมมโวจะภควาอัตตมนาภควโตภาสิตังอภินันทุนติอุปาทาวายถาคตานังอนุปาทาวายถาคตานังสุปฏิทิตาวสาธรรมธาตุ ธรรมาทิตตาธรรมนิยามตาอิทาปัจจยตาสุญญตาตถตาตัมมยตาสัพเพสัง ราอนิจจติตังยถาคโตอภิสัมโพชติอภิสเมติอภิสัม จิตวังอภิสเมตวังอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัต ติวิวรติวิภาชติโอตาเนกโรติสัพเพสัง ราอนิจจติอุปาทาวายถาคตานังอนุปาทาวายถาคตานังสุปฏิทิตาวสะธรรมธาตุธรรมทิตตาธรรม ยามตาอิทาปัจจยตาสุญญตาตถตาตัมมยตาสัพเพสัง ราทุขาติตังยถาคโตอภิสัมโพชติอภิสเมติอภิสัม
โอจิตวา
อภิสเมตวังอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัต
เม
ติเววรติวิภาชติโอตาเนกโรติสัพเพสัง ราทุขาติอุปาทาวายถาคตานังอนุปาทาวายถาคตานังสุปฏิ
ติตา
วสาธรรมธาตุธรรมาทิตตาธรรมนิยามตาอิทาปัจจยตาสุญญตาตถตาธัมมยตาสัพ ธัมมาอนัตตาติตังยถาคโตอภิสัมโพชติอภิสเมติอภิสัม
โอจิต
ตวังอภิสเมตวังอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัต
เมติ
วิวรติวิภาชติโอตาเนกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ